สวัสดีค่ะ วันนี้แกง ผักหวาน นี่ฮาวอุยเต้ผักหวาน ทาเตาใส่เห็ดใส่น้ำพริกใส่เครื่องต้มยำ ไข่มดแดง มะขาม มะขามด้วยไข่มดไข่มดแดงด้วย คอยดูว่าจะเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวใส่ไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรจะกินเนอะทุกวันนี้เศรษฐกิจย่ำแย่หนี้สินก็ยังมีใช้ ตุ๊กแกหลังโทรทัศน์ อยู่ ไม่ออก อยากจะให้ออก แต่ไม่ยอมออก เดี๋ยวจะซดดูนิดหน่อยว่าพอดีหรือไม่พอดี เติมเครื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวจะซดดู อร่อยไหมโอ้เดี๋ยวเติมเกลือหน่อย ไม่ค่อยเค็มชอบเค็มนิดนึง น้ำปลาไม่ต้องใส่ ใส่แต่เกลือพอกินอย่างนี้แหละ เติมเกลือ เติมน้ำปลา เติมเกลือ เติมน้ำปลาเค็ม รสชาติ กลมกลมไม่อร่อย นี่ถ่ายตัวยายอย่ากวนยายนะ ไม่รู้ว่าเห็นยายไหม
ไปดูซิเห็นยายไหม
เห็นยายพอดีไหม
เห็น
เห็นยายสวยไหม
สวย
สวยนิดนิดหน่อยหน่อยนี่ <laughs> มีมีอะไรจะลงเลยถ่าย
เดี๋ยวเหยียบมีด
อย่าเหยียบมีดนะ เดี๋ยวถ่าย
บี
ลง ดูร้อนจน เออยำแย่ชีวิต อาทาสารยำแย่ไหมชีวิตนะ เออ เห็นยายไหมครับ
เห็น
ยายนั่งอยู่มักๆนี่ อย่าไปโดนนะ ร้อนจน หนี้สินก็รุงรังรกรุงรัง ปีนี้ใช้ไปหมด บ้างปีหน้า มีโต อีกท่านผู้ชมเอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อืม ของใคร มาได้กินตายาย
ยอดเอ้ย
เคี้ยวให้เลียนอะไร เดี๋ยวมันไป ไปกระดึกกระดึกอยู่ในท้อง เคี้ยวเคี้ยว บางยายเถอะ โอ้ร้อน หนี้สิน ยังมีทุกปี ปีนี้ย่ำแย่ งานก็ไม่ได้ทำ ดูดวงดูตำราก็ไม่ค่อยได้ดู ก็ ไม่รู้ว่า จะยังไง ยังแม่ครูก็ไม่ได้ เรียนมา ของมาอยู่ด้วยไม่รู้ว่าหยุด อยู่หรือยังอยู่ เราก็
งำงำงำ
ไม่แน่ใจอยู่อยู่นั่นแหละแต่แกไม่เปิดทางให้ดูยังแม่ครูก็ไม่ค่อยสบาย
งำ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 
เจ็บออดออดเอ็ดเอ็ด เจ็บคอที่เป่าเขา
งำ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 
ก็อยาก
งำงำ
ดูนิดนิดหน่อยหน่อยดูดวงดูตำรา ผิดบ้างถูกเอ้ยอย่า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  ผิดบ้างถูกบ้างก็หมอดูก็ ไม่มีใครดูได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากก็ ให้ดู แม่นแม่นไม่แม่นก็มา ด้วยกัน มันว่าจะไปปลูกผัก ปลูกข้าวโพดพอได้กินได้ ผักได้จิ้มน้ำพริกก็ไม่ต้องซื้อเขา ถ้าคิดว่าลำบากเราก็ลำบากถ้าคิดว่าไม่ลำบาก ก็อยู่ไปวันวันหนึ่ง ก็ไม่เครียดถ้าเราคิดอยากได้อยากมีอยากรวย ต้องการทำอายุก็ปานนี้แล้ว ดิ้นรนไปได้ก็ ไม่รู้จะดิ้นรนไปทำไมก็อยากได้มีเงินมี อะไรนิดๆหน่อยๆพอเราได้ทำบุญทำทานเวลาช่วงเขามีงานมีการทำบุญเดี๋ยวญาติพี่น้องบอกบุญบอก ทานเราก็ได้ทำกับเขาบ้างถ้าเราหาไม่ได้มีงานทำ ก็ไม่มีแล้วเราจะได้อะไรใช้อะไร ช่วยงานช่วยบุญเขา บางทีก็ คิดเหมือนกันว่าถ้าเรา งานการไม่ได้ทำอยู่ไปวันวันหนึ่ง ถ้าญาติพี่น้องหรือใคร เป็นอะไรถ้ามาบอกเราก็ไม่มีตังค์ไปช่วยเขาอย่างตัวเองก็เหมือนกันถ้าไม่สบาย เราก็ไม่มีเงินที่จะดูแลตัวเอง บางคนเขาว่าอย่างพระเทศเขาว่า เงินเป็นของนอกกายก็ พระเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเขาก็มีคนทำบุญทำทานให้ตลอด อย่างเรา ถ้าไม่มีเงิน เวลาเราไปซื้อของกิน เราจะได้ตังอะไรไปซื้อถ้าเราไม่สบายเราจะได้ตังจากไหนที่จะมาดูแลตัวเอง ทำงานหนัก รับจ้าง เราก็ต้องการตัง ที่ จะได้ดูตัวเองตอนแก่ตอนเฒ่า ถ้าเงิน เป็นเพียงของนอกกายแล้วถ้าเราไม่สบาย ใครจะดูแลเราถ้าไม่มีตังค์อย่างเรา หิวของกิน เราไม่มีตังค์เราก็ไม่มีความสามารถไปขอเขาได้เขาก็ต้องไปซื้อเขามา เงินทุกบาททุกสตางค์มีความหมาย แต่ให้เรา อย่าไปคดโกงใครหรืออยากไป อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของเราก็แค่นั้นเราดิ้นรนหา รับจ้างเขา เพื่อได้ดูแลตัวเองยามไปไม่ไหวถ้าสมมติว่าเราไปไม่ไหว ลูกหลาน ใคร คนไหนเขาจะมาเสียสละดูแลเราเท่าเราดูแล ตัวเรา อย่างน้อยเขาหยิบยื่นให้นิดนิดหน่อยหน่อย ก็พอได้ ใช้ ยาม กินนิดนิดหน่อยหน่อยถ้าเราไม่สบายจริงใครจะเสียสละเป็นหมื่น สองหมื่นแทนพ่อแม่ ไม่มีมีก็น้อยมากส่วนมากมีแต่ลูกติดหนี้ติดสินเขา ที่จะหยิบยื่นให้เราก็แค่เล็กๆน้อยๆ เขาก็ครอบครัวเราเขา ถ้านอกจากลูกที่เขามีเงินมีทอง รักพ่อแม่จริงเขาถึงเสียสละเขาหาเงินได้คล่อง ถ้าหาได้พอใช้นิดๆหน่อยๆเขาก็ เลี้ยงครอบครัวเขา อย่างเราแก่แล้ว รับจ้างทำนู่นทำนี่พอได้ใช้ประทังชีวิตไปรอวันตาย ก็แค่นั้น บางที คนเรา ชีวิตครอบครัว บางคนถ้าลำบาก ส่วนมากถ้าดิ้นรนทำมาหากินก็พอได้กินถ้าขี้เกียจแล้วลำบาก ก็ไม่รู้จะทำยังไง ทุกวันนี้ก็เลี้ยงหลานไปวันวันหนึ่งบางทีก็เครียดเหมือนกัน เราเคย ดูดวงเราเคยเดินเล่นอยู่อย่างนี้ก็เหงา บางทีก็เครียด รายได้ไม่มีมีแต่รายจ่าย ชีวิตคนเราอย่างแม่ครูก็ไม่ใช่ว่า จะมีเงินมีอะไร
อ่าม้วนตุ่ม ทำบักลึง
อยู่ไปวันวันหนึ่งคลิปนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ
อยู่ไปวันวัน ถึงเวลาก็กิน ได้เวลาก็นอน